น้ำตาจะไหล เดือนฉาย เธอทำเพื่อลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสาร ตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ในรีบทคลิปนี้นะครับ ขออภัย เอฟ ซี ช่องของผมเองนะครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกและก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ในอิริบทอาจจะได้ยินเสียงเครือๆของผมนะครับ ผมได้เห็นนะครับการนำเสนอผ่านเพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ โดยการถ่ายของบ่าวเบนนะครับ เพิ่นนำเสนอเรื่องเล่าของน้องเดือนฉายนะครับ การแสดงขับเคลื่อนในคืนนี้นะครับของโตเกียวมิวสิกถือว่าเป็นการเยือนถิ่นกำเนิดของน้องเดือนฉายแหละครับ แต่สิ่งที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับ ได้เห็นในสิ่งที่บ่าวเบนได้ถ่ายทอดเรื่องเล่ารวมถึงนะครับ การโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มของตัวน้องเดือนฉายเอง ได้เห็นถึงความฮักของแม่กับลูกนะครับ น้องเดือนฉายนะครับ ต้องห่างบ้านห่างลูกห่างครอบครัวเพื่อมาเดินตามหาความฝัน มาสร้างการสร้างงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ค่ายโตเกียวมิวสิกในอิริบทที่ต้องประกอบสัมมาอาชีพเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงเด็กตัวเล็กๆสองคน และก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ภาพความประทับใจนะครับ เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์รวมแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ได้เห็นแล้วอดบ่ได้ครับ ที่จะให้นำมันลาดความรู้สึกอีหลีครับ ในสิ่งที่เห็น น้องเดือนฉาย นะครับ ถือว่า เป็นแดนเซอร์ นะครับ ที่ออกสเต็ป ท่วงท่าทำนอง แต่อย่างดีเยี่ยมเหมือนกับทุกคนแหละครับ สิบสองคนนี่เก่งทุกคน ได้ด้วยภาระหน้าที่ คนที่อยู่เบื้องหลัง เดือนฉายทำเต็มที่ เดือนฉายทำเพื่อ วงทำเพื่อค่าย และการเดือนฉาย ทำเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง แต่เห็นแล้วครับ ผม เป็นผู้ชายแท้ๆ ได้เห็น ความหัก ของแม่คนหนึ่ง ที่มีต่อลูก ห่างบ้าน ห่างครอบครัว อ่อนทั่ว ไปทั่วประเทศ เพื่อที่จะสร้างการสร้างงาน สร้างอาชีพ หล่อเลี้ยงครอบครัว สิ่งที่เธอทำ เดือนฉาย ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อ คนที่อยู่ข้างหลังโดยเฉพาะ เด็กตัวน้อยๆสองคน คลิปนี้ ผมกราบขอโทษขออภัย อาจจะมีเสียงเครือๆบ้าง มันเป็นความรู้สึกของผม นะครับ ที่ผมเห็นแล้ว อยากที่ support อยากที่สนับสนุน น้องเดือนฉาย ได้เห็น story ได้เห็นความหัก ความที่คนเป็นแม่ที่มีต่อลูก อย่างที่ผมเกริ่นไปครับ ห่างบ้านห่างครอบครัว มื้อนี้ ได้เจอกัน เพราะเป็นพื้นที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอน ความรู้สึกของผม มันบรรยายบ่หมดครับ ขอบคุณ บ่าวเบน ที่นำเสนอคลิปและเฮ็ดให้ผม ได้เห็นถึง ความที่เป็นตัวตนของน้องเดือนฉาย ได้เห็นสตอรี่ความน่าฮัก ระหว่างแม่กับลูก ความผูกพัน สักมื้อ เด็กน้อยสองคนนี้ เขาสิเห็น ว่าความยากลำบากของแม่นี่ แม่ทำเพื่อใคร แม่ สู้เพื่อใคร นี่คือความประทับใจ นี่คือสิ่งที่ผมถ่ายทอด คลิปนี้ ผมย้ำนะครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี น้ำซุ่มน้ำเสียง ผมอาจจะบ่ดี เสียงอาจจะเครือๆด้วยความที่ผมเห็นแล้ว ในคลิปที่บ่าวเบน ได้นำเสนอผ่านทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิก รวมถึง แพลตฟอร์มส่วนตัวของน้อง เดือนฉายเอง ขอเป็นกำลังใจ ให้น้องเดือนฉาย ได้ยืนอยู่บนเวทีโตเกียวมิวสิก ให้นานที่สุด อย่าฝ่าวท้ออย่าฝ่าวถอย เด็กน้อยสองคน เป็นกำลังใจ ให้แม่เดือนฉาย ตลอดเวลา ผมก็เลยนำเสนอ แบบนี้แหละครับในความรู้สึกความที่ผมเป็นลูกผู้ชายนี่แหละครับ สารภาพตามตรงครับ ผมให้น้ำคลิป ผมให้ถึงความรู้สึกล้านความรู้สึก จะได้เห็นภาพบรรยากาศแนวนี้ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ